บังเขา กอดนา
พิเศษสุดสำหรับคนที่หลายใจกันแล้วกันครับ ลองคูไปเลยเนาะ
หัวใจเสียหลัก หัวสั่นสะโพก ดอก แขนคักจนเว้าบ่ออกมือเจ้ามาบอกวันเอิญพรรษา พลาบ่อยู่บุญหักบ่พอจอดบ่เป็นทางเจ็บปานว่าถือฟ้าผ่า ลกอึกข้างซ้ายอายจนพัง บุญ น้ำตาอุ่น ไหลหาใจมันปวดเจ้าเจ้า หูโตว่าอายแพ้เขาคนใหม่ของเจ้าผู้เขามา ลุน ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แหกเสาบ่บุญ หอบใจ ที่มันเสียสูญมาห่วมงานเจ้า มือเขาเฮือนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นาย มือเจ้าผูกแขนป้องไว้ได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอด
ขอเสียงคนจะได้ผัวเพิ่มปีใหม่เนี่ย สะออนไลน์ ฝากเพลงนี้ไปห้องเซปีใหม่กันแล้วกันครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาไม่ได้ครับ ห้องในซอยกันห้องครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอายมือเจ้าผูกแขนป้อนคำได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง นา ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืน ในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขากอดนา แม่นเขา อายได้เมา บังเขา กอดมา ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณครับฝากซอยแช่ซอยเชียร์ในเด้อบอสิเป็นต้นฉบับของบอสโจกับพี่เพชรสหรัฐนะครับ
ครับ
แล้วก็ของน้องอุ๋งอิงน้ำ
แม่นครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่น้อง
เนาะ ของน้องอุ๋งอิง
ติดอันดับที่ 24ของโลก
โอ้มหัศจรรย์แห้งนะครับบ่ครับ
นะครับเดี๋ยวค่อยฟังสดๆนะครับอีกสักครู่
กับของ cover ของแมนมณีวันนะครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาแม่นอายฉบับของแมนมณีวันกับซอยแช่ซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับตอนนี้นะพี่แม่นสังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพลงแพงครับพี่น้องมีการมีงานครับอื่นใส่ได้เลยตอนนี้รอเพลงใหม่อยู่เนาะรอเพลงใหม่ใกล้จะคลอดเร็วๆนี้
ครับ ครับผม
ฝากไว้น้ำครับที่นะครับ YouTube ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับเอาพี่แม่นส่งท้ายอีกจังหน่อยเนี่ย
เอาจักหน่อยเนาะ
เนาะเอาอีกจังหน่อยพ่อหอมปากหอมคอ
ครับผม เดินรักครับผม
ซิงเกิล เก้าๆกันแล้วกันครับ
กระทุนใจก็เสดิร์ดรักกันดา เมื่อได้สบตาแค่เวลาหน่อย อยากลงผมยาวปากแดงจอยไว้ ติดตามไปคอยจอบเปิ้ลงามแลง พอเก็บมาที่สะกิดใจไม่ไหว สุดเป็นสุดใต้กินหอดลายแก้มแดง ทุ่มเททั้งใจส่งหักไปให้แห้ง แต่ต้องแสลงเมื่อแก้มแดงลายใจ เสด็จตายมันเหยียบตำไฟแดงแดง เธอมาออกแสงยามให้แกงงงาม สะเดอรักเสียจนเสียหลักหัวใจ ถ้าสะเดอตายหัวใจไอ้แข็งอัก รักไอ้จนรู้สะดุดล้มกลางคัน เจ็บกะทันหันหัวใจไม่ทันตั้งหลัก รักเราเสียจนออกใจคักคัก สะดุดก็หักสะเดอรักเจียนตายสะดุดก็หักสะเดอรักเจียนตายเอ้า เอามานี่ก็เบรกบ่ได้เพชรจากใจหักยังไหลหาไปบ่อยู่เจ็บเป็นอยู่สู่บ่ได้ใจใหญ่คนนี้แล้วคนดีไอ้สอนไอ้คนซ่อนหัวใจไอ้ห่างไอ้ห่างไอ้ห่างหลังนางเอ๋ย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  แกคอยเสือเจอกันแล้วก็เห็นลงฟุ้งนกแก้วตาหวานนักลงลุงเจียวหวานแล้วก็พัดโตเอามาอาบาติโสก็คงสิโซสิโซก็มานอนโซกาพอคงสิโซก็มานอนโซกา สะเดิดตายมันเหยียบตอนไฟแดงแดง เจ้ามาออกแสงยามมาแรงแข่งงงาม สะเดิดรักเสียรถเสียหัวใจ รักเธอในใจว่าใจไอ้แขกอันอัน รักไอ้ชุบลูกสะดุดล้มกลางคัน จึงกอดตอนนั้นหัวใจพี่ทันตั้งหลัก รักเธอเส้นทนบ่บ่นใจครันคัน สะดุดต่อหักสะเดอรักเจียนตายสะดุดต่อหักสะเดอรักเจียนตายเอ้า เอามานี่เขาได้บ่ได้เฮ็ดใจไอ้หักแค่ไอ้หามได้บ่อยู่จะเป็นอยู่สู่บ่ได้ใจไอ้มีแนวคนดีมีหลายสอนหลายคนสอนหอนใจไอ้หาไอ้หาไอ้หางหลายนางเอ้ยเด้อนางเอ้ยเด้อนางเอ้ยเด้อนางเอ้ย แค่เบอร์เสือเจอแค่เรายอมแพ้ยอมคนลงแล้วตาหวานคนหักโตลงใจเอาหวานแต่เขาหักโตเอามาบางทีโตบอกคนสืบโตสืบโตก็มาโศกาพอคนสืบโตก็มานอนโศกา เอาสิฟ้าไว้ฉลองปีใหม่กันครับผม ขอบคุณน้ำใจแฟนๆพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
เอาฝากพระเอกน้องใหม่ด้วยนะครับนี่มาที่นี่
สุดยอด
นี่ <laughs> ปา
ปาดเฮียหน่อยนะฮะเจ้าของรายการหมอลำไอดอลจากเวิร์กพอย
ด
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ต์
โอ้โห
ยากมากเลยมันบอกว่า ผมไม่คิดเลยว่าพระเอกหมอลำเขาทนกันได้ยังไง
สุดยอดเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการโหวตทำให้สาวน้อยแพงสีแดงชนะนะครับ แล้วก็ได้ผู้โชคดีคือน้องออฟสุรพลเนาะ
ครับ
นะครับมือนี้พาดเฮียหน่อย
เอา อันนี้ลูกสาวใครเนี่ย
ลูกสาวผมไปแล้วฮะ
ฮะ
ลูกสาวผม
หนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรคะ
น้องลำเพลินค่ะ
น้องลำเพลินนี่เป็นลูกใครคะ
ลูกพ่อโจค่ะ
โอ้ยลูกพ่อโจจะได้พ่อก็หากินไม่ได้แล้วลูกเอ้ยโอ้ยตายตาย
จบจบจบ
คือมาบอกว่าเป็นลูกพ่อแม่นไง
หมูเจ้าคือแกงกันคักกันแน่แท้
เขาก็สิว่า หมอลำมีลูกตัวลูกจังสั่นคือบอกว่าลูกเฮียหน่อย
ฮะ หมอลำมีลูกเลี้ยวเบื้องข้างหลังเลี้ยวเบื้องข้างหลังเกิดที่ยังขึ้นพุ่นอ่ะ
ฮะ โอ้เฮียหน่อยออกมาพอดีเลย
เออ
โอ
เกิดอะไรขึ้นข้างหลังครับ
อ๋อตอนนี้นะครับเรามานับถอยหลังด้วยกันนะครับ
ครับผม
กับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันเลยนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปี 2566 นี้ครับ
อ้าวเริ่ม
สิ่งไหนไม่ดีครับขอให้ทิ้งไปครับนะครับฤดูกาลนี้แล้วก็ปีนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอ